รายการค้าวันที่ 2 มกราขายเชื่อเครื่องปริ้นขาวดำเครื่องละ 25,000 บาท จำนวน 2 เครื่อง ให้กับบริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเต็ม จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/S/00002 ค่ะ ให้เราเข้ามาที่ระบบขายนะคะ ระบบขายค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ ให้เลือก invoice สินค้านะคะ หรือ SR หรือ SI ค่ะ ให้เราเลือก 1.2 นะคะ ขายเชื่อค่ะ เราจะใช้เล่มเอกสารนะคะ 00001 ค่ะ ขายเชื่อสินค้า ให้เรากดโอเคค่ะ จากนั้นก็จะมีรายการอยู่หนึ่งรายการก็คือที่เรายกมาก็คือรายการบริษัท Power Buy เมื่อวันที่ 10 นะคะ ให้เรากดปุ่มเพิ่มค่ะ ให้เรามาที่วันที่นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 020158 ค่ะ กดโอเคค่ะ มาที่ชื่อย่อลูกค้านะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกบริษัทเอกชัยนะคะ ในลำดับที่ 3 ให้เรากดเลือกเลยค่ะ เครื่องก็จะรันให้เรานะคะ โดยมีรหัสลูกค้านะคะ แล้วก็ชื่อบริษัทให้ค่ะ จากนั้นเรามาที่รายการสินค้านะคะ คอลัมน์ T ให้เราใส่หมายเลข 1 นะคะ คอลัมน์ของรหัสไม่ต้องค่ะ ให้มาที่คอลัมน์สินค้าค่ะ ชื่อสินค้า ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ให้เราเลือกเครื่องปริ้นขาวดำนะคะ ในที่เราอยู่อันดับ 1 ค่ะ ก็คือ C1 เราเลือกเครื่องปริ้นขาวดำค่ะ กดเลือกเลยค่ะ เครื่องก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัตินะคะ ให้เราไปที่ช่องจำนวนค่ะ จำนวน 2 เครื่องค่ะ ใส่หมายเลข 2 ค่ะ สองเครื่อง จากนั้นเครื่องเราก็จะรันให้เลยนะคะ ว่า 2 เครื่องนี้เครื่องละ 25,000 บาท ทั้งหมดก็จะเป็น เราจะไม่มีส่วนลดนะคะ เราก็จะมีมูลค่าทั้งหมด 50,000 บาทค่ะ แต่ในที่นี้ เขาก็จะคิดภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับเราก็คือ 3,500 บาทค่ะ ก็คือทั้งหมดยอดทั้งหมดนะคะก็คือ 53,500 บาทค่ะ จากนั้นเมื่อเราเช็คคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ F10 เลยค่ะ บันทึกค่ะ จะเห็นได้ว่า เครื่องก็จะลงให้เรานะคะก็คือ SI 0001/00002 ตั้งลูกหนี้บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น จำกัด ให้ก็คือรหัสบัญชี 101303 ลูกหนี้การค้า 53,500 บาท 41102 ขายเชื่อ 50,000 บาท 201104 ภาษีขาย 3,500 บาท จะเห็นว่ายอดทั้งเดบิตและก็เครดิต มียอดรวมก็คือ 53,500 บาทค่ะ จากนั้นให้เรากด F10 บันทึกเลยค่ะ เราพิมพ์หรือไม่ในขณะนี้เรายังไม่ต้องการพิมพ์นะคะ ให้เรากด No ค่ะ เครื่องก็จะรัน เครื่องก็จะเคลียร์หน้าจอให้เรานะคะ ให้เรากด Escape ออกเลยค่ะ เดี๋ยวกด Yes เลยค่ะ ยกเลิกค่ะ เราก็จะมีรายการให้เรานะคะ ของบริษัทเอกชัยค่ะ จากนั้นให้เรากด Escape ออก เพราะเราจะไม่บันทึกรายการใดๆแล้วค่ะ กด Cancel ค่ะ